นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงมติครม.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะโดยในเดือนกันยายนจะไม่เรียกเก็บขณะที่เดือนตุลาคมจะลดค่าไฟฟ้าลง 30% โดยคำนวณส่วนลดก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม ขณะเดียวกันครม.ยังอนุมัติมาตรการตามที่กระทรวงการคลังเสนอด้วยการพักชำระหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยในระยะที่ 2 และระยะที่ 3 รวมถึงการฟื้นฟูลูกหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เพื่อให้เกษตรกรที่เข้าร่วมได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรียังได้กำชับรัฐมนตรีในครม.โฟกัสไปที่ 2 เรื่องหลักก่อนคือการเดินหน้าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจและการเร่งช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมโดยปฏิเสธที่จะชี้แจงกรณีผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญปี 2560 หรือเหตุที่อ้างถึงพรรคภูมิใจไทยกลับลำเพราะเชื่อว่านั่นเป็นเรื่องของสภาค่ะ
ที่บอกนะคะแต่ว่าพูดจริงว่าตอนนี้รัฐบาลเองอะค่ะขอโฟกัสเรื่องของน้ำท่วมเพราะว่าตอนนี้อย่างเงี้ยอย่างเมื่อเช้าก็เพิ่งได้รับรายงานมานะคะท่านรองนายกมหาดไทยก็พูดว่าในเรื่องของลำปางนะคะก็น้ำท่วมหนักขึ้นเพราะจริงๆเมื่อกี้ที่ได้คุยกันข้างนอกเนี่ย ทุกคนรัฐมนตรีทั้งหมดนะคะก็คุยกันเรื่องน้ำท่วมเยียวยาในแต่ละพื้นที่อันนี้คือเรื่องโฟกัสที่สำคัญ
สอดรับกับนายอนุทินชาญวีรกูลครับปฏิเสธเรื่องการพูดคุยกับนายกเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแต่เป็นการหารือทั้งในรอบและก็นอกรอบเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมครับล่าสุดได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นะครับเร่งสำรวจครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับซึ่งน่าจะทำได้โดยเร็วนะครับ และจากการหารือนายกขอให้ตั้งเกณฑ์ช่วยเหลือสูงสุดเท่าที่จะช่วยเหลือชาวบ้านได้ซึ่งตอนนี้กระทรวงมหาดไทยกำลังเร่งดำเนินการในเขตพื้นที่ประสบภัยครับ และจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการช่วยเหลือเฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพหรือว่าเข้าของเครื่องใช้อาหารต่างๆนายอนุทินยืนยันครับว่าทำอย่างเต็มศักยภาพแล้ว
ผมว่าทุก คนก็พยายามจะช่วยเหลือกัน วันนี้เราไม่ใช่เป็นเวลาที่ เราจะมาตำหนิติเตียนหรือวิพากษ์วิจารณ์กัน ถ้าทุกคนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด คนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ที่เดือดร้อนตอนนี้ แล้วก็ ผมก็ยังคงยืนยันนะครับว่าในส่วนของรัฐบาล เราจัด พวก ของ ประทังชีพทั้งหลายเนี่ยอย่างเพียงพอครับ
และจากการรับฟังสถานการณ์น้ำท่วมและแผนการช่วยเหลือเยียวยา นายกรัฐมนตรียังสั่งการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนำมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรายงานสถานการณ์ใช้สำหรับการเตือนภัยบูรณาการแผนการช่วยเหลือและการจ่ายเงินเยียวยาหรือการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆที่ประชาชนจะได้รับค่ะ